สำหรับหัวข้อ 4.5 นะคะ จะเป็นการนำเอา อนุพันธ์นะคะมาประยุกต์ใช้นะคะ มันก็จะเลียนแบบกับ สิ่งที่เรารู้มาแล้วนั่นแหละในส่วนของฟังก์ชัน 1 ตัวแปรนะคะ ทีนี้อันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่มีมากกว่า 1 ตัวแปร ก็คือฟังก์ชัน 2 ตัวแปรนะคะ เราจะเริ่มที่การประยุกต์ในส่วนของฟังก์ชัน 2 ตัวแปร ส่วน 3 ตัวแปร 4 ตัวแปรมันจะเป็นลักษณะที่ทำนองเดียวกันละนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะเราเอามาใช้ในส่วนของการประยุกต์ เป็นเรื่องของการที่นำอนุพันธ์มาใช้ในเรื่องของการประมาณค่าของฟังก์ชัน หรือการประมาณค่าที่เกิดจากการคำนวณต่างๆนะคะ อันแรกนะคะรู้จักคำว่าค่าที่เปลี่ยนไปหรือ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า increment นะคะ ก็คือเมื่อเรากำหนดให้ z นะคะ z เป็นฟังก์ชันของ f x y นะคะ ก็คือตัวแปรอิสระคือ x กับ y นะคะ เมื่อค่า x เปลี่ยนไปนะคะ ค่า x เปลี่ยนไปเนี่ย เราจะใช้สัญลักษณ์แทนว่า delta x นะคะ มันก็คือเอาค่าหลังลบค่าก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ y นะคะ มีค่าเปลี่ยนไป delta y ก็คือค่ามันเปลี่ยนไปนิดนึงอย่างนี้นะคะ z ถ้าเกิด x มีค่าเปลี่ยน y มีค่าเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะ ค่าของ z ก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะ ก็คือค่าของ z ที่เปลี่ยนไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเราก็จะเรียกว่าเป็น increment นั่นเองนะคะ ก็คือเกิดมาจากการที่เอาค่าของฟังก์ชันที่เกิดจากการที่เรามีค่า x ที่เปลี่ยนไปกับ y ที่เปลี่ยนไปเนี่ย ลบด้วยค่าของฟังก์ชันที่จุดเดิมนะคะ ก็คือ delta z ตัวนี้นะคะ บางครั้งก็อาจจะใช้ delta f นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจมันเหมือนกันนะคะ delta f หรือ delta z เพราะว่าเราให้ z เท่ากับ fxy นะคะ ทีนี้มาดูว่าตรงนี้เอาไปใช้ทำอะไรได้ตัวอย่างแรกนะคะ กรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 3 นิ้วยาว 5 นิ้ว แสดงว่าอันนี้เป็นขนาดเดิมถูกไหม อาทิตย์นะคะวัดขนาดกรอบรูปด้านกว้างขาดไป 0.1 นิ้ว นะก็คือแสดงว่าอันนี้คือเป็น ระยะที่ผิดเพี้ยนถูกไหมคะ แล้วก็วัดยาวเกินไป 0.2 นิ้วถามว่า พื้นที่ของกรอบรูปจะผิดไปเท่าใด แสดงว่าเดิมนะเราให้ x เป็น 3 แล้วกัน ครูเขียนดีๆเนาะ ให้ x แทน ความ กว้าง ของกรอบรูป ให้ y แทน ความยาวของ กรอบรูปก็คือ x ก็คือด้านหนึ่ง y ก็อีกด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ให้เป็น a แล้วกันเนาะ a แทนย่อมาจาก area นะคะ พื้นที่ ของกรอบรูป ถามว่าพื้นที่ของกรอบรูปจะผิดไปเท่าใดนะคะ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเดิมนะคะ พื้นที่ ของ กรอบรูปก็คือ x คูณ y ถูกไหมคะถูกไหม อันใหม่นะคะก็คือจะเป็นพื้นที่ที่ x เนี่ยเป็นไงคะ วัดขาดไป 0.1 นิ้วถูกไหม ก็คือ หายไป 0.1 นิ้ว ความกว้างหายไป 0.1 นิ้ว ความยาวเกินไป 0.2 นิ้ว ก็คือจากเดิมเป็น y เกินไปถูกไหมคะ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก 0.2 นิ้วถูกไหม เพราะฉะนั้นพื้นที่ใหม่จึงมีค่าเท่านี้อันนี้คือพื้นที่เดิมถูกไหมคะอันนี้คือพื้นที่ใหม่ เขาต้องการรู้ว่าพื้นที่ของกรอบรูปผิดไปเท่าไหร่ก็คือเอาอันหลังใช่ไหมลบกับอันก่อนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันหลังลบอันก่อนถ้าเดิมก็คือเราให้เป็น a x y ถูกไหมคะ ถูกไหม a คือพื้นที่ก็เป็น a ของ x กับ y ซึ่งมีค่าเท่ากับ x คูณ y อันหลังก็จะเป็น a ของอะไรคะ x บวก delta x ใช่ไหม y บวก delta y ถูกไหมคะ ก็คือจะเป็นพื้นที่เมื่อมีการเปลี่ยนไปแต่ว่า เนื่องจากว่าอาทิตย์วัดด้านกว้างขาดถูกไหมทำให้ระยะมันสั้นลงถูกไหมคะแต่มันก็คือผิดไปถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้กรณีนี้นะคะเราจะได้ว่า delta x ของเราเนี่ยมีค่าเป็นลบ 0.1 เพราะวัดขาดไปเห็นไหม delta y นะคะก็จะมีค่าเกินมาก็จะเป็นบวกก็คือ 0.2 นั่นเอง นะคะเพราะนั้นนี่คือถ้าเราเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ก็จะได้แบบนี้นะคะ พื้นที่ของรูปที่ผิดไปก็คืออะไร delta A ใช่ไหมคะถูกไหม delta A นะคะเราก็เลียนแบบจาก 4.26 นะคะสมการ 4.6 ก็คือ delta Z ใช่ไหมเราก็เลียนแบบเป็น delta A ของเรานะคะก็จะเป็น A ที่จุด x บวก delta x y บวก delta y ลบ A ที่จุด x y นะคะ โดยที่เรารู้และข้อมูล A ของเราคืออะไร A คือ x คูณ y นะคะ เราก็แทนลงไป ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ถูกไหม ของ x บวก delta x y บวก delta y รู้ค่าทุกค่าหมดแล้วแทนลงไปนะคะก็จะเป็น x ลบ 0.1 y บวก 0.2 นะคะลบด้วย x คูณ y นะคะตัวนี้นะคะ เขาต้องการ delta A ที่ไหนล่ะ ที่เขารู้ว่า x คือ 3 y คือ 5 ถูกไหมคะ เพราะนั้นเจอ x ตรงไหนแทนด้วย 3 เจอ y ตรงไหนแทนด้วย 5 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 3 ลบ 0.1 5 บวก 0.2 ลบด้วย x คูณ y ก็คือ 3 คูณ 5 ค่าที่ได้นะคะ ก็จะมีค่าเป็น มันจะคิดยากเห็นไหม ก้อนแรกมันจะคิดยาก มันจะเป็น 2.9 นะคะ คูณกับ 5.2 ส่วนก้อนหลังก็คือ 15 คิดในใจไม่ออกแล้วขี้เกียจคิดนะคะ กดเครื่องคิดเลขนะคะ 2.9 คูณ 5.2 ได้เป็น 15.08 นะคะ ลบกับ 15 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.08 นะคะ นั่นหมายความว่าอะไร เราก็ต้องตอบคำถามนิดนึงนะคะ พื้นที่ ของ กรอบรูป จะผิดไปเท่าไหร่ฮะ 0.08 มีหน่วยไหม มี ถูกไหมคะ พื้นที่ก็ต้องเป็น ตารางนิ้วนะคะมันคือนิ้วยกกำลังสองนั่นเองนะคะ อ่านว่าตารางนิ้ว จบ ถูกไหมคะ ถ้าเราสังเกตจากตัวอย่างนี้เราจะเห็นได้ว่าการคำนวณเดลต้า A เนี่ยมันจะลำบากตรงนี้ นะคะ คือมันจะคิดค่อนข้างยากเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันจะมีการผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยนะคะ มันจะทำให้เราได้ค่าที่มันจะคำนวณยากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ในส่วนที่เรียกว่าค่าเชิงอนุพันธ์นะคะ มาช่วยในการประมาณค่านะคะดูหน้าถัดไปนะคะ หัวข้อนี้นะคะเราพูดถึงค่าเชิงอนุพันธ์และแบบเชิงเส้นนะคะ ก็คือสำหรับฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์นะคะ ฟังก์ชันเราเป็น z เท่ากับ f(x, y นะคะ เรานิยามค่าเชิงอนุพันธ์ โดยกำหนดให้ dx กับ dy เนี่ย ก็คือ x กับ y มันเป็นตัวแปรอิสระถูกไหมคะ เราจะได้ว่าค่าเชิงอนุพันธ์รวมหรือว่า dz นะคะ เราเรียกว่าค่าเชิงอนุพันธ์รวมเนี่ย จะมีค่าแบบนี้ ก็คือ f x x y dx นะคะ แล้วก็ f y x y dy นะคะ ลักษณะมันก็คือถ้าเราคิดแบบมันตัดได้อะใช่ไหมมันก็คือ dz นั่นเองนะคะ ก็คือสรุปนะคะ สรุปก็คือ อนุพันธ์รวมนะคะ ค่าเชิงอนุพันธ์รวมก็คือเราเรียกว่า dz นะคะ dz จะมีค่าเท่า fx dx f คูณกับ dx นะคะ แล้วก็ fy คูณกับ dy นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นค่าเชิงอนุพันธ์รวมของฟังก์ชัน 2 ตัวแปร z เท่ากับ fxy ทีนี้บางครั้งนะคะไอตัว dz เนี่ยมันจะเป็น df ได้ไหมได้นะคะมันก็คือเหมือนกันนะคะ ไอตัวสัญลักษณ์ df เนี่ยนะคะจะเป็นค่าประมาณที่ดีของ delta f ได้นะคะถ้าเมื่อไหร่จะเป็นค่าประมาณที่ดีได้เมื่อไหร่เมื่อ delta x กับ delta y นั้นมีค่า น้อยๆมันจะต้องน้อยๆมันถึงจะมีค่า เป็นค่าประมาณที่ดีนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราให้ dx นะคะถ้าเราให้ dx เนี่ยมีค่าเท่ากับ delta x delta x ก็คือผลต่างของ x ถูกไหมคะ โดยที่ delta x ของเราเราให้เป็น x ลบ a ละกัน นะคะก็คือ x ค่าหนึ่งลบกับ a ตัวนี้ก็คือเป็นค่าที่อยู่ตามแกน x นั่นแหละนะคะ ก็เป็นอีกค่าหนึ่งของ x dy นะคะก็มีค่าเท่ากับ delta y เป็น y ลบ b นะคะ เราจะได้ว่า dz จะมีค่าเท่ากับ fx ที่จุด ab นะคะ fy ที่จุด ab นะคะแล้วก็ ไอตัว dx กับ dy เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น x ลบ a กับ y ลบ b นะคะ ตัวเนี้ยนะคะ ตัวเนี้ยเรามองว่ามันเป็นค่าของ z ที่เปลี่ยนไปน้อยๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราต้องการประมาณค่าของฟังก์ชัน ที่จุด x y ใดๆนะคะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ f ที่จุด ab เนี่ยนะคะบวกกับ dz ก็คือข้างบนตัวนี้ โอเคนะคะไอตัว f ตัวนี้นะคะไอตัว f ตัวนี้นะคะเราจะเอามาเขียนข้างล่างนะคะเขียนข้างล่างเป็น แบบเชิงเส้นของ x y นั่นเองนะคะเขียนเป็นแบบเชิงเส้นของ x y ก็คือไอจุด2จุดนี้คือจุดที่เราต้องการประมาณค่าส่วน a กับ b เนี่ยจะเป็นค่าที่ จะเป็นค่าของ ค่าที่มันใกล้เคียงกับ x y อะนะคะ เป็นค่าที่มันใกล้เคียงก็คือตัวนี้เห็นไหม x ลบ a มันจะต้องกับ y ลบ b เนี่ยมันควรจะต้องเป็นค่าน้อยๆถูกไหมคะมันถึงจะสอดคล้องกับตรงนี้ว่า delta x กับ delta y มีค่าเข้าใกล้ศูนย์เพราะฉะนั้น a กับ b จะเป็นค่าที่ เมื่อเราเอาไปคำนวณแล้วมันจะค่อนข้างง่ายนะคะก็คืออย่างเช่น เราพูดถึง 4.999 นะคะเราก็อาจจะมองว่า a ของเราก็คือ 5 นั่นเองใช่ไหมเพราะมันใกล้กับ 4.999 นะคะแล้วก็ x ลบ a มันก็จะได้ 0.001 เนี่ยค่ะก็เป็นค่าน้อยๆก็แสดงว่าถ้าค่าตัวนี้มันก็เหมาะที่จะประมาณค่าโดยให้ a เป็น 5 นะคะแล้วเราก็จะใช้แบบเชิงเส้นในการประมาณค่าของฟังก์ชันที่จุด 4.99 อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเราเรียกว่าแบบเชิงเส้น นะคะ จริงๆแล้วนอกจากแบบเชิงเส้นเนี่ยนะคะ ถ้าเราพิจารณานะคะ ถ้าเราพิจารณา จากที่เราได้ว่า เดลต้า z มีค่าเท่ากับ f ของ x บวกเดลต้า x y บวกเดลต้า y ลบ f x y นะคะ ถ้าคือครูใช้สูตรแบบนี้นะคะ มันจะไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จเหมือนกับแบบเชิงเส้นเนาะ แต่ว่ามันก็คือเป็นไอเดียในการประมาณค่าเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าตัวนี้จะเป็นค่าของฟังก์ชันที่เราต้องการหา เพราะว่าอะไร เพราะมันจะเป็นค่าที่เพี้ยนไปนิดๆ ก็คือเป็นกรณีที่ฟังก์ชันมันอีกนิดนึงมันก็เต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอยากจะประมาณค่าเขาให้แน่นๆหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมองว่า f ของ x บวก delta x y บวก delta y เนี่ยนะคะ มันจะมีค่าเท่ากับ f x y บวก delta z ถูกไหมคะ ถูกไหม ก็คือตัวนี้คือค่าที่มันแบบ ฟังก์ชันที่มันมีค่าแบบใกล้ๆกับค่า f x y อะนะคะ ทีนี้ delta z ตัวนี้นะคะ มันสามารถประมาณได้ด้วย dz ถูกไหม ก็คือเราจำไอเดียนี้ก็ได้ นะคะ อันนี้ ก็คือมี 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือแบบเชิงเส้นนะคะ แบบที่ 2 อันนี้อาจจะเป็นแบบ ถึกๆเอาเองนะคะ แต่ว่ามันก็คือเป็นไอเดียปกติ คือครูชอบวิธีที่ 2 มากกว่า เพราะมันไม่ต้องจำอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวิธีที่ 1 ก็ง่ายดีเปิดหนังสือมา